สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆคนนะคะ และนี่ก็คือเกม HAY DAY ค่ะทุกคนอยู่กับพี่ซึ่งตอนนี้ FC หลายๆคนที่คอยติดตามนะคะ ก็คงจะแปลกใจว่าเฮ้ย เสียงพี่เป็นอะไรนะคะ ซึ่งตอนนี้พี่จะบอกว่า พี่เจ็บคอ มากๆถึงมากที่สุดนะคะ แต่ก็อยากทำคลิปให้ทุกคนได้ดูนะคะ เดี๋ยวก่อนจะพูดถึงฟาร์มนี้นะคะ ว่าเป็นของใครอะไรยังไง เดี๋ยวพี่จะแจ้งก่อนว่า เสียงที่เป็นแบบนี้นะคะ อันเนื่องมาจากว่าพี่นะคะ ก็ต้อง บอกข่าวร้ายทุกๆคนนะคะ เพราะว่าพี่เนี่ย ได้ ติดเชื้อโควิด-19 นะคะทุกคน ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ ทำการรักษาอยู่นะคะ ซึ่งการรักษาเนี้ยเนี่ยก็ผ่านมาช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วนะคะ ถ้าจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ ประมาณ 50% แล้วนะคะ ถามว่าตอนนี้ พี่มีอาการอะไรไหมนะคะ ก็ไม่มีอาการอะไรแล้วนะคะ ทุกคนนอกจากเจ็บคอนะคะ แล้วเสียงเนี่ยมันไม่ค่อยมีนะคะ ฟังดูแล้วนี่คือแบบ แมนมากๆเลยนะคะ แบบเจ็บคอมากๆนะคะ ทุกคนตอนนี้ แต่ก็แบบว่า ฝืนใจนะคะ อยากทำให้ดู อยากรีวิวให้ดูนะคะ ความสวยงาม ความน่ารักของ ฟาร์มนี้นะคะ ทุกคนนี่ อันนี้นะคะก็เป็นฟาร์มของลูกค้านะคะ ซึ่งพอพี่นะคะรู้สึกตัวขึ้นแบบรู้สึกว่าดีขึ้นอ่ะ พี่ก็รีบมาแต่งฟาร์มให้ลูกค้า เพราะว่าเราได้รับงานแล้วก็รับคิวไว้แล้วเนาะ พี่ก็พยายามฟื้นตัวให้เร็วที่สุด แล้วก็รีบมาลงมือทำนะคะ สภาพก็คืออย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะคะ ออกแนวน่ารักน่ารัก แล้วก็จัดทุกอย่างให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ทุกคนนี้ ดูนะคะแบบนี้ และทุกคนเห็นแบบว่าแบบพื้นตรงนู้นนะคะ เห็นแบบ โล้นๆนะคะ ก็คือพี่ปลูกดอกโบตันไว้ให้ลูกค้านะคะ โบตันเนี่ยพอโตขึ้นมาก็จะเหมือนดอกกุหลาบสีชมพูนะคะ จะเป็นอะไรที่แบบสวยงามมากๆนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ตรงนี้แบบโอ๊ยเสียง อย่าหายลูก ตรงนี้นะคะ พี่ก็ปลูกไว้เหมือนกัน ตรงนู้นคือตรงแปลงนะคะ แปลงผักเนี่ย พี่ก็จะวางโบตันไว้ทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนตรงนี้เนี่ยก็แบบทำแบบถ้าหลายคนได้ดูก็จะคุ้นหูคุ้นตากันมั่ง แต่ก็ขอไม่พูดดีกว่านะคะ ฟาร์มนี้เป็นฟาร์มลูกค้าคนล่าสุดนะคะ เลเวล 130 กว่าๆนะคะ ทุกคน ฝั่งนี้เนี่ย แบบเจ็บคอ <laughs> เจ็บคอค่ะทุกคน ฝั่งส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะมีแบบที่นั่ง แล้วก็แบบเป็นแบบเอาไว้ให้สุนัขตัวเล็กอยู่นะคะ มีแบบที่อาบน้ำอะไรยังไง ขอดูแป๊บนึง ทำไมมันมีพวกกันล่ะ อันนี้พี่ก็ไม่เคยมีนะคะ ของลูกค้าเหอะ ช่างมัน เดี๋ยวมาดูนี่ช่วงแบบว่าแบบชีวิตจริง ชีวิตจริงเดี๋ยวพัชจะทำโทษอย่างหนักนะคะ นี่แบบพอมีสุนัขพอมีอะไรนะคะ เรามาดูว่าพอมีสัตว์ต่างๆมาอยู่เนี่ย จะเป็นยังไงนะคะทุกคน โอ้ยคลิปนี้มันช่างลำบากลำบนเด้อทุกคน นี่นะคะ น้องก็จะมาอยู่ตรงนี้อ่ะ ถามว่ามันรกไหม พี่อยากเน้นให้มันดูเป็นธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติของกระต่ายเนี่ยก็จะมีดอกมงดอกไม้อะไรเยอะแยะหน่อย อันนี้ก็จะเป็นลานะคะ ซึ่งลาของลูกค้าเนี่ยมีทั้งหมด6ตัวก็คือเยอะมากๆเต็มสปีด ส่วนม้านะคะ พี่ทำกว้างๆหน่อยเพราะว่าม้าเนี่ยก็ เต็มสปีดทุกคอกค่ะ คอกละ3ละ3ทั้งหมดไม่มีคอกไหนว่างเลยนะคะ เนื่องจากของแต่งลูกค้าแบบว่าเกี่ยวกับม้าเยอะมาก พี่ก็เลยทำให้มันดูใหญ่ๆ แล้วก็ดูกว้างๆนะคะ เพราะที่เราจะโชว์ไอเทมต่างๆที่เกี่ยวกับม้าได้เนาะ โชว์ความสวย ส่วนตรงนี้พี่ก็เน้นให้ลูกค้าได้แบบมองเห็นง่ายๆนะคะ เพราะว่าลูกค้าที่น่ารักของพี่เนี่ย request มาว่าอยากให้ของทุกอย่างจัดอย่างสวยงาม โอ้นกยูงลำแพน นี่นะคะ ของแต่งลูกค้า เท่าที่ดูเนี่ยก็คือลูกค้ามีของแต่งที่เยอะมาก บางสิ่งบางอย่างพี่ก็ไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะ พี่ก็พยายามที่จะโชว์ไอเทมเด็ดๆต่างๆออกมานะคะ ไอที่ขาดไม่ได้ถ้ามีนี่ก็ต้องเป็นแบบว่าป้าย HAY DAY สีทองนะคะ เป็นอะไรที่สวยมากๆเลยนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวเราชมฟาร์มลูกค้ากันไป ทีนี้เราก็จะไปดู ฟาร์มของเรากันนะคะทุกคน ซึ่งตอนนี้เนี่ย อันนี้พี่พูดไม่ชัดเปล่าวะ ซึ่งตอนนี้เนี่ย พี่ก็แบบ EP ที่แล้วพี่ก็ได้ทำการลบแบบว่าคนในละแวกเพื่อนบ้านไปนะคะ สำหรับคนที่ไม่ค่อยได้เล่นนะคะ โอ้ยเจ็บคอทุกคนเจ็บคอมาก คือมัน อันตรายนะทุกคนดูแลตัวเองด้วยนะคะ พี่ก็ไม่รู้ว่าพี่ไปเอามาจากไหนอยู่ดีก็เป็นโควิดซะงั้น คือเจ็บคอมากๆ ไม่มีไข้ไม่มีอะไรทั้งนั้นนะคะ ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงดี แต่ว่าเสียงอะ คือมันไม่มีอะค่ะ จบคลิปนี้ด้วยน้องกระต่าย ไม่ <laughs> ใช่จบคลิปนี้นะคะ จบฟาร์มลูกค้านะคะ เดี๋ยวเราไปที่ฟาร์มเรากัน นี้นะคะ หน้าตาของเรามาถึงปุ๊บมาดูชีวิต การเล่นประจำวันของพี่นะคะ อันดับแรกพี่ก็จะเข้ามาดูว่าของขายได้ไหม ถ้าขายได้ก็จะเก็บเงินนะคะ จริงๆคลิปนี้ตั้งใจว่าจะไม่พูดเยอะนะ อันนี้ก็จะรับเพื่อน เพราะว่า หลายๆคนใน YouTube ก็แจ้งมาว่า รับแอดด้วยนะ รับแอดด้วยนะ อะไรแบบนี้นะคะ พี่ก็จะ ใครแอดมาพี่รับทุกคนนะคะ ตราบใดที่เพื่อนพี่ยังไม่เต็ม 500 เนาะ แต่มันก็จะเต็มแล้วนะคะ ทุกคน ใครจะแอดมาก็รีบๆหน่อยแล้วกันเนาะ โอเค รับหมดแล้วเด้อ รอบนี้นะ อันนี้ของพี่เนี่ยแบบว่าเวลากดอะ ไม่ต้องดูโฆษณานะ ทุกคนได้ของมาเลยอะ อาจจะเป็นเพราะว่า เพื่อนใน แบบว่าเพื่อนในเกมพี่เยอะอะ แต่ก่อนมันเชื่อ Facebook อะเนาะ อันนี้พี่ก็จะมารับ คนเข้าละแวกบ้านนะคะ เพราะว่าคราวที่แล้วพี่ลบออกไปนี่นะคะ เห็นแดงเยอะๆข้างล่างเนี่ย พี่ลบออกไปนะ แล้วพี่ก็จะรับ ลักษณะแบบนี้นะคะ ทุกคนมันขึ้นว่า แบบเขามีเดี๋ยวทำให้ดู นี่นะคะ ผู้เล่นมีละแวกเพื่อนบ้านอยู่แล้วเนี่ย การที่น้องๆนะคะ จะเข้ามาอยู่ในละแวกเพื่อนบ้านของพี่เนี่ย ก็ช่วยไปออกละแวกเพื่อนบ้านของตัวเองด้วยนะคะ เพราะ ต่อให้พี่จะรับเนี่ย พี่ก็รับไม่ได้นะคะ กลายเป็นว่าเราอะเสียโอกาสในการที่จะได้อยู่นะคะ คือพอพี่รับไม่ได้เนี่ย พี่ก็จะไปรับคนด้านล่าง ด้านล่าง ด้านล่างนะคะ โอ้เสียงพี่จะไปแล้วอ่ะทุกคน เจ็บคอ เจ็บคอมากๆ ก็คือพี่จะรับคนที่อยู่ด้านล่างแบบนี้นะคะ อันนี้คือมีละแวกเพื่อนบ้านอยู่แล้วเนี่ย มันจะเข้าไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วน้องต้องไปออกแล้วค่อยขอมาใหม่เด้อ ส่วนคนที่เข้าได้อะ ลักษณะมันก็จะเป็นแบบ เดี๋ยวดูนะ มีอีกไหม ไม่มีแล้วอะ คนที่เข้าได้มันก็จะไม่ขึ้นแบบนี้นะคะ คนที่เข้าไม่ได้เขาก็จะบอกว่า ผู้เล่นนี้มีละแวกเพื่อนบ้านอยู่แล้วนะคะ แล้วตอนนี้พี่รับมาจำนวน 29 คนแล้วนะ แล้วอีก1คนนะคะ ใครจะเข้ามาก็ขอเข้ามาได้นะ พี่จะให้สิทธิ์คนแรกที่ขอเข้ามานะคะทุกคน มีอะไรช่วยได้พี่ก็จะช่วย ขออะไรมาพี่ก็จะให้ ละแวกบ้านพี่ไม่เน้นอะไรทั้งนั้นนะคะ เน้นเล่นนะคะ ถ้าเกิดไม่เล่นนานๆ เป็นเดือน 2 เดือน 3 เดือนเนี่ย ต่อไปนี้พี่ต้องขออนุญาตลบนะ เพราะว่าให้เพื่อนคนอื่นเขาได้มาเล่นเนาะ ให้คนในละแวกบ้านพี่ได้มีคนคุยนะคะ ทุกคนแบบว่า อยู่กัน 20-30 คนก็เหมือนอยู่กัน 5-6 คนแบบนี้ก็ไม่น่ารักเนาะ โอ้ยเจ็บคอทุกคนทุกคน แต่พี่ก็อยากทำนะด้วยใจที่มันรัก ปกติแล้วคลิปเล่นแบบเนี้ยพี่ไม่ค่อยพูดนะจริงๆจริงๆพี่ก็ตั้งใจว่าจะไม่พูดเยอะแต่ว่า พอได้พูดแล้วมันก็โอเคแต่ถ้าพูดเยอะๆมันก็แบบจะเสียงหายๆเพราะว่ามันแบบ ทุกคนมันไม่ใช่เจ็บธรรมดานะมันเป็นเจ็บที่เหมือนกับมีอะไรทิ่มคออยู่แบบเหมือนมีเลือดไหลอะ พี่ไม่รู้จะพูดยังไงนะแบบ หลายคนอาจจะเคยเป็นไข้หรือว่าเป็นแบบว่า ต่อมทอนซิลอักเสบแบบนี้เนาะประมาณนั้นเลยนะคะความเจ็บปวดนะคะ มันทำร้ายมาก แล้วพี่ก็ไม่แน่ใจว่าตอนนี้น้ำเสียงมันเปลี่ยนไปไหมแบบว่า คนเป็นโควิดอะเสียงมันจะประมาณว่ามัน เสียงมันเหมือนคนเป็นหวัดอะแต่หวัดแบบว่าแบบ หวัดแห้งๆอะ <laughs> พี่ไม่รู้จะพูดยังไงแต่ว่ามันชัดเลยนะว่าเสียงจะไม่เหมือนเดิมนะ พี่ก็เจ็บคอแบบ นอนพักแล้วก็ตื่นขึ้นมา เจ็บมากแต่พอผ่านไปสักพักหนึ่งดื่มน้ำเยอะๆนะคะก็ ดีขึ้นเป็นระยะระยะ ก็ตั้งแต่พี่เป็นมาพี่ก็ยัง ไม่มีไข้เลยนะคะวัดไข้ก็ได้แค่36องศา36องศา36องศาเรื่อยมานะคะไม่มีอาการปวดหัว ไม่มีอาการไอนะคะมีแค่ น้ำมูกจามแล้วก็เจ็บคอแค่นั้นเองนะคะแล้วตอนนี้พี่ก็ รักษาตัวอยู่ด้วยซ้ำแล้วก็ อยู่ในบ้านในห้องของตัวเองนะคะไม่ได้ออกไปไหน จนกว่าจะหายเจ็บคอแล้วก็ไปตรวจอีกทีไม่มีเชื้อโควิดแล้วถึงจะใช้ชีวิตปกติได้เนาะแต่พี่รู้สึกว่าเสียงก็ยังจะต้องทำการ ต้องรอให้เข้าที่เข้าทางอะพี่ว่าส่วนใหญ่คนที่หายแล้วอะเสียงก็ยังจะแบบ ยากอยู่นะที่จะกลับมานะ อ่ะอันนี้จะมาช่วยน้อง อันนี้ถ้าพี่มีพอดีพี่ก็จะช่วยนะคะสำหรับ ในละแวกบ้านพี่จังหวัดที่พี่ออยนะคะ ใครขอความช่วยเหลืออะไรถ้าพี่มีพี่ก็ช่วยทันทีแต่ถ้าพี่ไม่มีก็อดนะ มันเจ็บอยู่ประมาณช่วงไหนอะช่วงแบบ ช่วงต่อระหว่างลม ช่องลมหายใจกับ ต้องพูดว่าไงดี เป็นจุดอยู่ระหว่างช่วงแบบหลอดอาหารกับหลอดลมอะทุกคนประมาณนั้นนะพี่ว่านะ ยังไงนะคะน้องๆหลายคนนะคะที่ แบบไปเรียนหนังสืออยู่อะไรแบบนี้ช่วงนี้พี่คิดว่ามันปลอดกันหมดแล้วจากที่บวมๆแบบพี่ไม่เป็นอะไรนะคะช่วงนี้พี่อยู่ที่บ้านก็คือพี่ยังไม่รู้สึกตัวเลยว่าพี่นั้นไปเอามาเชื้อนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการไปโรงเรียนอะไรเนี่ยให้น้องๆเนี่ยใส่แมสเพื่อป้องกันด้วยนะคะ อันนี้คือจริงนะรู้หน้าไม่รู้โควิดจริงๆ คือแบบว่าต่อให้เขาไม่มีอาการเขาก็ไปเอาเชื้อมาพูดพวกเรานะคะบางคนอาจจะไม่โชคดี อาการเหมือนพี่เนี่ยถือว่าโชคดีนะคะไม่เป็นอะไรมากถ้าบางคนเนี่ยไม่โชคดีอาจจะแย่นะคะไข้หนักสุดหนัก ถึงขั้นแบบ ลงปอดอะไรแบบนี้มันก็น่ากลัวอยู่นะคะไม่ใช่ว่ามันก็เหมือนเชื้อไข้ธรรมดาแต่ถ้าภูมิคุ้มกันของคนนะคะมันไม่เหมือนกัน ก็ช่วยระวังตัวเองด้วยนะคะเผื่อว่าเราเนี่ย อาจจะภูมิต้านทานแบบ ยังไม่มากพอนะคะ วัคซีนเนี่ยก็รับกันทุกคนแล้วนะคะพี่ก็รับหมดแล้วนะคะ 2-3 เข็มนะคะก็ยังเป็นอยู่ดีนะคะวัคซีนไม่ได้ช่วยให้การฉีดวัคซีนอ๋อพี่สิการฉีดวัคซีนนะคะคุณหมอบอกว่าไม่ได้ช่วยให้ไม่ติดโควิดนะคะแต่ช่วยให้เชื้อไม่ลงปอดแล้วก็ไม่รุนแรงเกินไปนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ทุกๆคนนะคะดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะณจุดๆนี้เจ็บคอมากค่ะทุกคน อันนี้เสียง เซ็กซี่มาก แอบไปซื้อขวานเนี่ย บางทีก็เผลอกดให้นะคะทุกคนเป็นร้อยก็มีนะขวานเลื่อยอะ ทุกคน ใครที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะคะพี่มีอะไรจะเล่าให้ฟังตอนนี้นะคะ พี่เนี่ยกำลังเตรียมตัวทำกล่องสุ่มไอเทม HAY DAY นะคะ ซึ่ง ในกล่องสุ่มนั้นเนี่ยก็จะมีขนม อยู่ข้างในด้วยนะคะขนมนี้ก็เป็น เป็นขนมนำเข้าจาก ประเทศเกาหลีใต้แล้วก็ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ซึ่ง แต่ละกล่องนะคะก็จะมีราคาสมมติ น้อง อยากได้กล่องละ100พี่ก็มีให้นะคะ แล้วก็ภายในกล่องก็มีให้ลุ้นไอเทม HAY DAY ด้วยนะคะ อาจจะ ขวาน100ชิ้นด้วย200ชิ้น10ชิ้น50ชิ้นก็ว่ากันไปนะคะ เป็นของสมนาคุณ แต่ว่า คือ ไม่ขาดทุนแน่นอนค่ะทุกคน มีแต่พี่นะจะขาดทุน เพราะว่าขนมพี่ก็ซื้อมานะ แล้วก็ กล่อง100กล่อง200เนี่ย ถามว่ามีค่าส่งไหม ค่าส่งเนี้ยก็คือพี่รวมแล้วนะคะ รวมแล้วให้เป็น100รวมแล้วให้เป็น200นะคะ ก็ให้ไปลุ้นกันเอานะคะ เหตุผลที่พี่ทำมันก็มีน้องแบบ FC อยากให้พี่ทำอะไรที่มันสนุกสนุกน่าตื่นตาตื่นใจนะคะ ซึ่งพี่ก็ไม่รู้ว่าจะมีใครสนใจไหมนะคะ ถ้าสนใจเนี่ยก็มีกล่อง100กล่อง200แล้วก็กล่อง300นะคะ ซึ่งกล่อง300เนี่ยพี่เตรียมไว้แล้วมันเป็นการ์ด VVIP นะคะ จะได้ขวานเลื่อยแบบ เยอะที่สุดคือ 1,000 ชิ้นนะคะ พี่หวังว่า โกดังน้องจะมีมากพอให้เก็บนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนที่ซื้อกล่องสุ่มนั้นน่ะจะได้ไอเทมทุกๆคนนะคะ พี่ก็จะให้ การ์ดขอบคุณไปปกตินะคะ แล้วก็ดูด้านหลังว่ามีแบบว่า ไอเทมให้หรือเปล่านะคะ ถ้าไม่มีก็อดนะคะ แต่ว่าถ้ามีเนี่ย ก็สามารถแอดไลน์ในการ์ดมารับกับพี่ได้ทันทีนะคะ หนูต้องเข้าใจว่าอีกอย่างหนึ่งด้วยว่า พอขวานเลื่อยระเบิดเนี่ยพี่ก็ไม่ได้มีใช่ไหม พี่ก็ต้องไปทำการซื้อเพื่อเอามาไว้ให้คนที่ได้ไอเทม การ์ดพี่ไปนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราทั้งได้กิน คือต่อให้เราไม่ได้การ์ดไอเทม เราก็ได้กินขนมเต็มที่ก็คือไม่ได้ขาดทุนแน่นอน แต่ถ้าน้องรู้สึกว่าหนูอยากได้กล่อง100พี่ไม่บวกค่าส่งหนูก็ต้องบวกค่าส่งให้พี่ด้วยนะคะ อันนี้พี่ขอแจ้งไว้แบบว่าคร่าวๆนะคะสำหรับน้องที่เตรียมตัวนะคะจะซื้อแล้วก็อยากได้กล่องสุ่มของพี่กันนะคะ พี่ก็คิดไว้แล้วว่า สำหรับ 10 กล่องแรกนะคะ พี่จะให้ไอเทม ในกล่องทุกๆกล่องนะคะ แต่ว่า จำนวนนะคะก็ ไม่บอกแล้วกันนะคะ ว่าจะให้คนละเท่าไหร่หรือว่าจะให้อะไรนะ ก็เป็นของแบบว่า เปิดศักราชแล้วกันนะคะทุกคน ถ้าใครได้ดูคลิปนี้นะคะ ก็จะรู้ว่า ถ้าเราซื้อ1ใน 4กล่องแรกนะคะ ก็จะมีไอเทมดีๆติดไปด้วยนะคะ พร้อมกับได้กินขนมอร่อยๆเนาะ ขนมนั้นพี่นำเข้าแล้วก็เป็นขนมที่ดีจริงๆของญี่ปุ่นหรือว่าเกาหลีนะคะ อร่อยแน่นอนค่ะเชื่อได้เลย แล้วก็มีของฝรั่งด้วยนะคะ แต่ก็จำกัดนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่ที่จะเน้นไปที่ญี่ปุ่นเกาหลีนะคะ เป็นขนมอร่อยๆเนาะ โอเค ก็ขอบคุณน้องทุกคนนะคะ ที่มาคิดไอเดียแปลกๆอะไรให้พี่นะคะ แล้วก็นะคะมีอีกกล่องหนึ่งนะคะ เป็นกล่องสุ่มนาฬิกาของไอเทม HAY DAY นะคะ นาฬิกานี้เนี่ยเป็นนาฬิกาฟังก์ชันในรอบ6ปีนะคะ ที่บอกได้เลยว่าใครได้ไปคือคุ้มค่านะคะสำหรับของนาฬิการาคาไม่แพง พี่พูดในนี้พี่ก็จำไม่ได้นะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูอีกทีนึงตอนที่พี่วางแบบว่าพร้อม ให้น้องซื้อขายกันแล้วกันนะคะ แบบว่าเอาเป็นว่ามันมีกล่อง 100 แล้วก็กล่อง 200 แล้วก็ 300 เหมือนกันนะคะ แล้วก็ ภายในกล่องเนี่ยจะมีนาฬิกาที่ไม่เหมือนกันนะคะ ซึ่งพี่บอกได้เลยว่าตามตลาดนัดไม่มีค่ะ มันคืออันนี้ เงินเท่านี้บางทีก๊อปเกรดเอก็ซื้อไม่ได้นะคะ ใครอยากรู้ว่าดีงามแค่ไหนก็ค่อยซื้อกล่องสุ่มละกันนะคะทุกคน ยังไงก็ช่วยอุดหนุนพี่ด้วยนะ ทุกคนรู้ไหมว่าการที่จะได้เลื่อย1,000ชิ้นน่ะ พี่ต้องซื้อในราคา 350 บาทเป็นเงินจริงๆเลยนะ แล้วเราคิดดูว่าถ้าตัวเองได้คุ้มหรือไม่คุ้ม ต่อให้ได้ 80 ชิ้นนะก็ยังถือว่าคุ้ม เพราะว่าเท่ากับเราอะได้ไอเทมฟรีๆไปด้วย พร้อมกับเราได้ลุ้นของที่อยู่ในกล่องนะคะ เนี่ยถ้าเกิดว่าพี่ได้ส่งให้น้องที่สั่งกันมาแล้วจำนวนหนึ่งอะเดี๋ยวพี่จะก่อนจะให้ดูคลิป เดี๋ยวพี่จะให้ดูการแพ็คนะคะ ภายในกล่องมีขนมด้วย แล้วก็มีของแถมให้แบบเยอะมาก แล้วน้องจะได้เห็นว่ามันเยอะจริงๆนะคะ โอเคทุกคน ตอนนี้คือพี่เตรียมตัวจะนอนแล้วแหละ ประมาณจะตี 4แล้วมั้งตอนนี้ คนป่วยโควิดนอนตี 4ทุกคน ซึ่งพี่ก็ทั้งเตรียมแบบว่าเตรียมกล่องสุ่มให้น้องนะคะ แล้วก็เตรียมของอะไรต่างๆมากมายเลยที่จะต้องแบบว่าทำนะคะ น่ารักน่ารัก แล้วก็ขนมแบบว่าตอนนี้น่าจะอยู่บนเครื่องบินนะคะ ยังไม่มาถึง ซึ่งถามว่าทำไมต้องเอา import ต่างประเทศ ก็คือมันเป็นสิ่งที่เราไม่เคยได้ลองกิน บางคนก็ยังไม่เคยได้สัมผัส พี่ก็อยากให้ได้ลิ้มได้ลองได้สัมผัสถึงรสชาติแบบว่าต่างประเทศต่างบ้านต่างเมืองของเรานะคะ ว่าเขากินเขาอยู่กันยังไงเนาะ โอเค ถ้าอนาคตข้างหน้ามันไม่พอขาย พี่ก็จะได้เพิ่ม จะมีขนมที่แปลกใหม่มากขึ้นนะคะ หรือไม่พี่อาจจะ ทำแค่ประมาณ 15 กล่องนะคะทุกคน แค่นั้นพอนะคะ เพราะพี่อาจจะเหนื่อยนะคะ แล้วบอกเลยนะ 10 กล่องแรกมีให้ลุ้นทุกกล่อง แต่ไปลุ้นเนี่ยจะ ไปลุ้นว่าจะได้อะไร โอเค ยังไงนะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะ อันนี้ก็นานพอสมควรแล้วเนาะ เอาไว้เราเจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะ อาจจะเป็น EP ที่พี่ ส่งของให้น้อง เดี๋ยวพี่จะ ลงวิดีโอสั้นๆให้ดูแล้วกันนะคะสำหรับกล่องสุ่มที่ น้องกลุ่มหนึ่งที่พี่จะต้องส่งไปหลังจากที่ของมาถึงนะคะ ยังไงนะคะ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้พี่ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะคะ น่ารักที่สุดเลย